สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
Let's synchronize.
ในโลกของเรานี้ยังคงมีสิ่งลึกลับและน่าค้นหามากมาย ที่ยังคงหลับไหลนะคะ อยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ ซึ่งบางครั้งการค้นพบพวกมันก็นำมาซึ่งการไขปริศนาต่างๆมากมาย ที่เคยค้างคาใจมนุษยชาติให้ได้คำตอบขึ้นมา แต่ก็มีหลายต่อหลายครั้งนะคะ ที่การค้นพบสิ่งต่างๆเหล่านี้ อาจทำให้หลายคนถึงกับงงงวย และทิ้งปริศนาเอาไว้ เพื่อให้หาข้อพิสูจน์กันต่อไป และในคลิปนี้นะคะแอดจะพาไปพบกับการค้นพบอันน่าทึ่งที่บางครั้ง แม้แต่นักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ ซึ่งมันจะเป็นการค้นพบอะไรบ้างนั้น ลองไปชมกันเลยค่ะ กะโหลกศีรษะลึกลับ ได้มีการค้นพบหีบลึกลับโบราณของนาซีในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะของประเทศรัสเซีย ซึ่งบนหีบใบนั้นมีสัญลักษณ์ขององค์กรลึกลับเยอรมันที่เรียกกันว่าอานาเนบา ซึ่งเป็นองค์กรที่มีอยู่จริงในช่วงปีคริสตศักราช 1940 โดยถูกตั้งขึ้นนะคะเพื่อทำการสืบสอบประวัติศาสตร์และที่มาของชนชาติอารยัน โดยภายในหีบใบนั้นมีกะโหลกศีรษะที่มีรูปร่างแปลกประหลาดอยู่ภายในหีบถึง2กะโหลกด้วยกัน ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่มีเขาและเดินด้วยขาสองขา แถมยังมีรูเล็กๆนะคะที่อยู่บริเวณด้านข้างกะโหลกในส่วนที่เป็นปากทั้งสองข้างอีกด้วย ซึ่งกะโหลกศีรษะดังกล่าว แม้แต่นักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่ามันเป็นของสิ่งมีชีวิตชนิดใด แต่ที่แน่ๆ หลายคนนะคะก็โยงไปถึงสิ่งลึกลับอย่างมนุษย์ต่างดาว ที่อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ได้รู้ว่าทำไมเทคโนโลยีของกองทัพนาซีในสมัยนั้นจึงล้ำหน้ากว่ากองทัพใดในโลก หรือเป็นเพราะว่าฮิตเลอร์อาจจะเป็นเพื่อนกับมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะคะ การค้นพบซากวาฬ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2563 นักโบราณคดีไทยได้ค้นพบกับซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ขนาดใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้น นั่นก็คือที่อำเภอบ้านแพ้วของจังหวัดสมุทรสาคร โดยส่วนหัวของซากดังกล่าวนะคะ มีความยาวประมาณ 3 เมตร และในส่วนของลำตัวนะคะ ที่มีความยาวประมาณ 12 เมตร โดยนักวิทยาศาสตร์คาดว่านี่น่าจะเป็นซากวาฬที่มีอายุประมาณ 5,000 ปีมาแล้ว ซึ่งการค้นพบโครงกระดูกวาฬบนแผ่นดิน ซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลปัจจุบันนะคะ ไปประมาณ 15 กิโลเมตรในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่าก่อนที่จะมาเป็นผืนดินให้เราเคยอยู่อาศัยกันนั้น เมื่อหลายพันปีก่อน ที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อน และนับว่าเป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะนำไปสู่การศึกษาประวัติและวิวัฒนาการของวาฬ รวมถึงสัตว์ทะเลต่างๆในอดีต จากการพบซากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่อยู่ร่วมกับวาฬเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ หลุมศพโบราณ เมื่อเดือนกรกฎาคมนะคะ ปีคริสตศักราช 2018 นักโบราณคดีได้ขุดค้นพบโครงกระดูกชายหญิงที่มีอายุนะคะประมาณ 3,000 ปี ภายในหลุมศพใกล้กับหมู่บ้านเปตริคีฟของประเทศยูเครน ซึ่งอยู่ในท่านะคะสวมกอดกัน โดยที่ทั้งสองหันหน้าไปจ้องมองกัน หน้าผากสัมผัสกัน และแขนทั้งคู่ก็โอบกอดกันและกัน ทั้งนี้นะคะ นักโบราณคดีคาดว่าโครงกระดูกที่พบนี้น่าจะมาจากยุคสำริดและยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญด้านการชันสูตรแล้วว่า ผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้ว จะไม่สามารถที่จะจัดท่าทางให้อยู่ในลักษณะนี้ได้ ดังนั้นนะคะ นักโบราณคดีจึงเชื่อว่าหญิงสาวคนนี้น่าจะเป็นฝ่ายยินยอมนอนลงเคียงข้างคนรักของเธอที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป และพร้อมนะคะที่จะถูกฝังร่างไปพร้อมกับเขา โดยมีความเชื่อว่าจะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งในโลกหน้านั่นเองล่ะค่ะ ทั้งนี้นะคะ สาเหตุการตายของพวกเขาทั้งคู่ก็ยังคงเป็นปริศนา แต่ท่าทางของโครงกระดูกที่เห็น สะท้อนให้เห็นถึงความรัก ความอ่อนโยน และความเห็นอกเห็นใจกัน ที่แม้ว่าความตายก็ไม่อาจพรากพวกเขาได้นั่นเองล่ะค่ะ ซากมัมมี่จิ๋ว เมื่อปีคริสตศักราช 2003 ได้มีการค้นพบซากมัมมี่จิ๋วที่มีขนาดเล็กนะคะ เพียงแค่ 6 นิ้ว ในบริเวณพื้นที่ทะเลทรายอาตากามาของประเทศชิลี ที่ถูกเรียกกันว่าอาตา โดยซากมัมมี่จิ๋วที่พบนั้นนะคะ มีโครงกระดูกเพียงแค่ 10 ซี่ ซึ่งต่างจากคนทั่วไป เรียกได้ว่าเป็นลักษณะที่ไม่เคยพบในมนุษย์มาก่อน แถมยังมีรูปร่างที่ผิดปกติมาก เพราะมีขนาดที่เล็กนะคะ จนไม่สามารถที่จะดื่มนมได้ ซึ่งหลายคนเชื่อว่านี่คงจะเป็นซากโครงกระดูกของเอเลี่ยน จนทำให้การค้นพบในครั้งนั้น สร้างความหลอกหลอนให้กับนักวิทยาศาสตร์ไปทั่วโลก มานานกว่า 20 ปีเลยทีเดียว จนกระทั่งในปี 2020 นักวิจัยนะคะก็ได้รวบรวมข้อมูลจากการวิเคราะห์ยีน และพิสูจน์ได้ว่าโครงกระดูกประหลาดชิ้นนี้ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวอย่างที่หลายคนคิด แต่มันนะคะเป็นโครงกระดูกของทารกหญิงที่มียีนกลายพันธุ์ผิดปกติ จะมีลักษณะแปลกประหลาด และทำให้มีรูปร่างแคระแกร็น กระดูกผิดรูป และมีโครงสร้างนะคะแก่ก่อนวัย จนทำให้ดูเหมือนกับคนอายุราวๆ 6-8 ขวบนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งการกลายพันธุ์ในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นั่นเองนะคะ เมืองโบราณ เมื่อเดือนกันยายนนะคะ ปีคริสตศักราช 2020 ทีมนักโบราณคดีของอียิปต์ได้ค้นพบนครทองคำที่สาบสูญซึ่งเป็นซากของเมืองโบราณขนาดใหญ่ มีอายุนะคะเก่าแก่กว่า 3,400 ปี ตั้งอยู่ใกล้กับหุบเขากษัตริย์ที่เมืองลักซอร์ ซึ่งถือได้ว่านี่เป็นเมืองโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยมีการค้นพบมาในอียิปต์ และถือว่าเป็นเมืองศูนย์กลางการปกครอง ที่เคยรุ่งเรืองและก็มั่งคั่ง ในยุคของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3 และถือเป็นการค้นพบนะคะที่มีความสำคัญโดดเด่นเป็นอันดับ 2 รองจากการค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุน โดยบันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่าหลังสิ้นรัชสมัยนะคะของอาเมนโฮเทปที่ 3 ผู้สืบทอดบัลลังก์ของพระองค์ ก็ยังคงใช้นครทองคำแห่งนี้ เป็นที่ตั้งพระราชวังและศูนย์กลางการปกครองต่อไปอีกหลายปี แต่ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ว่าทำไมฟาโรห์อาเคนาเตน ซึ่งเป็นโอรสของอาเมนโฮเทปที่ 3 จึงต้องโยกย้ายนครหลวงเดิมจากนครทองคำอันรุ่งเรืองไป โดยนักโบราณคดีนะคะเชื่อว่าการค้นพบซากเมืองโบราณในครั้งนี้จะช่วยไขคำตอบให้กับปริศนาสำคัญในประวัติศาสตร์ของอียิปต์โบราณได้นั่นเองล่ะค่ะ หินก้อนยักษ์ ได้มีการค้นพบหินรูปบอลทรงกลมขนาดยักษ์ที่มีน้ำหนักนะคะกว่า 37 ตัน ที่ดูราวกับหลุดมาจากหนังในเรื่องอินเดียนาโจนภาคแรกมาโผล่อยู่กลางป่าทางตอนกลางของประเทศบอสเนียและเฮอร์โซโกวีนา ซึ่งนักโบราณคดีนะคะเชื่อว่าหินก้อนนี้เป็นอารยธรรมของยุโรปที่เคยอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ป่าแห่งนี้เมื่อช่วง 1,500 ปีก่อนที่จะสูญเสียอารยธรรมไป ซึ่งนี่นะคะไม่ใช่การค้นพบหินก้อนยักษ์ก้อนแรกของโลก แต่การค้นพบหินทรงกลมในลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นที่คอสตาริกาและนิวซีแลนด์ แต่ถ้าว่าเป็นหินนะคะที่มีขนาดเล็กกว่า ทั้งนี้ทางด้านนักธรณีวิทยานะคะก็เชื่อว่าหินก้อนกลมยักษ์ดังกล่าว เกิดจากการควบแน่นและรวมตัวกันตามธรรมชาติของแร่ธาตุต่างๆ บวกกับตะกอนและก็ฝน จนกลายเป็นทรงกลมอย่างที่เห็น ด้วยเหตุนี้เองนะคะ จนถึงปัจจุบัน แม้แต่นักวิทยาศาสตร์เองนะคะ ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันว่าหินทรงกลมที่ถูกค้นพบเหล่านี้ มันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ หุบเขาหินปริศนา ถ้ายักษ์หินเหล่านี้ต้องการเครื่องครัวแล้วก็แอดจะพานะคะไปที่ลาวกันค่ะ เพราะที่นี่เขามีประติมากรรมปริศนาที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับไหขนาดยักษ์ที่กลายนะคะเป็นไฮไลท์ของเมืองเซียงขวงหรือเชียงขวางที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งสปป.ลาว ซึ่งเรียกกันว่าทุ่งไหหินนั่นเองล่ะค่ะ โดยทุ่งไหหินแห่งนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นเนินเขากว้างไกลที่เต็มไปด้วยหินที่มีรูปทรงคล้ายกับไหบางนะคะก็คล้ายกับโอ่งที่มีความสูงท่วมหัวและปากไหที่กว้างนะคะประมาณ 1-2 เมตร โดยนักวิชาการนะคะสันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุราวๆ 1,800 ปีมาแล้ว โดยถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสุสานหรือว่าห่วงซุย ซึ่งที่เชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่าได้มีการขุดพบเศษกระดูก ลูกปัด รวมถึงเครื่องปั้นดินเผา และเครื่องใช้โบราณบรรจุอยู่ภายในไห และถึงแม้ว่าจะมีตำนานนะคะและความเชื่อต่างๆที่ขัดแย้งกับหลักวิชาการแต่สิ่งที่ยังเป็นปริศนานะคะนั่นก็คือคนโบราณในยุคนั้นพวกเขานำหินมาจากไหนขนหินขึ้นไปอยู่บนเนินเขาได้ยังไงกันล่ะคะเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆเลยค่ะ เห็นแล้วอยากจะเจอกับเขาบ้างจังเลยนะคะไม่แน่นะคะวันดีคืนดีคุณขุดดินปลูกต้นไม้อยู่ดีๆอาจจะเจอเข้ากับกล่องทองคำซ่อนอยู่ก็ได้นะคะแต่เจออะไรก็แล้วแต่ละค่ะขออย่าให้เจอโครงกระดูกมนุษย์ก็พอค่ะเพราะอาจจะทำให้ช็อกได้นั่นเองนะคะหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ